สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC ตอนนี้พี่ก็พาดูดอกไม้อีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกกุหลาบแล้วก็ดอกฝิ่นของพี่เนาะกำลังจะโอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ FC นี่น้อยไปนะคะนี่ ดอกกุหลาบค่ะ FC ดู ดูค่ะ FC ออกดอกแล้วก็นี่ดอกฝิ่นค่ะ FC อันนี้คือสีชมพูนะคะ FC นี่ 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 เดี๋ยวเราจะไปดูดอกฝิ่นดอกใหม่ค่ะทุกคนที่กำลังจะออกนะคะ ทุกคนนี่ก็คือตรงนี้ค่ะ แต่น่าเสียดายที่เป็นชั้นเดียวเนาะทุกคนเนาะนี่เป็นสีส้มค่ะทุกคน สีส้มแป๊ดเลยค่ะแม้พี่นึกว่าจะมีหลายชั้น ผิดหวังจริงๆ พี่นึกว่าจะมีหลายชั้นค่ะ แต่มีแค่ชั้นเดียวค่ะ FC นี่ค่ะ มีแค่ชั้นเดียวแล้วก็ดอกกุหลาบสีส้มของเราค่ะนี่ สีส้มแป๊ดเลยนะคะ ทุกคนเสบตาเลยนะคะ ทุกคน <laughs> แล้วก็ดอกกุหลาบ แต่เราไปดูดอกฝิ่นดอกใหม่ของเราค่ะ ที่กำลังจะออกดอกมาค่ะนี่กำลังจะออกดอกนะแล้วนะคะนี่ นี่ นี่คือสีชมพูกับสีแดงนะคะ ทุกคน นี่ และยังมีตรงนี้อีกนะคะนี่ นี่ที่พี่ชี้ให้ดูนะคะนี่ นี่ นี่คือสีส้มนะคะ ทุกคน นี่สีส้มนะคะ แต่ก็น่าเสียดายอย่างว่าแหละเพราะมันแล้งค่ะ FC มันก็เลยทำให้ต้นเล็กค่ะแหมเป็นเป็นแคระไปเลยค่ะ FC แต่ที่ออกมานี่คือนี่ค่ะสองต้นนี้ค่ะอยู่เทียบกันเห็นไหมคะ สีชมพูกับสีแดงค่ะทุกคน สีแดงแป๊ดเลยนะคะ FC เพราะกล้องมันอาจจะหลอกตาเนาะทุกคน แต่สีนี่คือสีแดงแป๊ดและนี่ก็คือสีชมพูค่ะ FC ชมพูอ่อนๆเนาะแล้วก็มานี่ก็คือสีส้ม สีส้มแป๊ดค่ะ FC นี่ค่ะ นี่ออกดอกมาแล้วพี่ก็คงจะไม่ถ่ายอีกแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าถ่ายมาก็ทางอันนี้ อันนี้ใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นหัวแบบนี้ค่ะนี่ เพราะว่าก็ถ้าแดดร้อนมากๆ นี่ก็คือดอกฝิ่นเราก็จะทนไม่ได้นะ ดอกฝิ่นเราก็จะร่วงเร็วค่ะทุกคน นี่ก็สีชมพูนะคะ และก็นี่ก็จะเป็นสีส้มแต่เป็นชั้นเดียวค่ะทุกคนนะคะ และพี่ก็นี่ก็อยู่ใกล้ต้นในลิงสะดุ้งของพี่เนาะทุกคน ส่วนทางนั้นก็เป็นชั้นเดียวค่ะ แต่ก็เป็นสีชมพูอ่อนค่ะทุกคน นี่ค่ะเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ FC แล้วก็เป็นชั้นเดียวเนาะ ก็ชั้นเดียวก็จะไม่เท่าไหร่นะสำหรับพี่นะ ส่วนอันนี้ก็ไม่ใช่ชั้นเดียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูแต่หลายชั้นเนาะทุกคน นี่ ถ้าทุกคนยังไม่เบื่อพี่นะ และถ้าพี่ดูใน ไอการดูเนาะการดูของ FC ว่าไอดูเยอะหรือมากน้อยแค่ไหนนะ ถ้าทุกคนชอบพี่ก็จะพี่ก็เห็นว่าการดูก็คือเยอะนะ ถ้าเยอะก็พี่ก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดการดูเอ้ยไม่เยอะและยอดดูไม่เยอะพี่ก็จะไม่ถ่ายอีกแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่า ดอกฝิ่นเราถ้าร้อนแรงๆขนาดนี้ร้อนจัดขนาดนี้นะคะยี่สิบเจ็ดองศายี่สิบสี่องศานี่ ดอกฝิ่นเราบานและดอกฝิ่นเราก็ร่วงเร็วนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาจะเขาจะชอบแดดนะคะ แต่ว่าเขาก็จะไปไวค่ะนี่ นี่ก็จะออกไปไวส่วนอันนี้ก็จะจะขึ้นมาอีกค่ะ นี่ก็จะออกดอกมาค่ะ ทุกคน แต่อันนี้ก็พี่ก็ได้ถ่ายให้เห็นแล้ว จะเป็นชั้นเดียวค่ะ ทุกคนก็จะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ FC สวยงามมากค่ะ แล้วก็เพื่อนบ้านนี่โอ้โห บอกว่าไปซื้อมาจากไหน มีขายด้วยหรือมันไม่มีขายหรอกค่ะ ทุกคน แต่ว่ามันผสมกันเอง ผสมพันธุ์กันเองค่ะ FC เพราะว่ามันเกิดขึ้นในสวนของพี่เลย และพี่ก็เก็บเม็ดไว้ค่ะ และทุกปีก็จะกลายพันธุ์ค่ะทุกคนก็จะกลายเป็นสีนู่นนี่นั่นเนาะทุกคนเนาะก็ทำให้ไอ้ไอ้พี่มีไอ้ดอกฝิ่นหลายชั้นอยู่ในในสวนของพี่ค่ะ FC นี่ดูดอกกุหลาบ สวยงามมากค่ะ FC ยิ่งมาโดนแดดแบบนี้นะ โอ้โห สุดยอดเลย นี่ดูสีส้มของเรา นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC ทั้งไอสุภาพสตรีและก็สุภาพบุรุษ ท่านอย่าเพิ่งเบื่อดอกกุหลาบนะคะ สุภาพบุรุษ เพราะว่าสุภาพบุรุษที่เดนมาร์กนี่เขาชอบดอกไม้ค่ะ แล้วก็ประดับประดาดอกไม้เฮ้ยเออในบ้านของเขายิ่งกว่าผู้หญิงนะคะ ทุกคนแต่เขาก็เป็นแมนนะคะ FC โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย